สวัสดีค่ะ สมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร วันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย หรือ BSA Building Safety Award ค่ะ หลายๆท่านนะคะรู้จักโครงการนี้และก็เคยเข้าร่วมโครงการ ปีนี้สมาคมผู้ตรวจสอบอาคารจัดเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหัวใจสำคัญของโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัยมีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นแบบอย่างให้อาคารเก่ามีการปรับปรุงอาคาร ดูแลอาคารอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อที่ 2 เป็นแบบอย่างให้อาคารสร้างใหม่คำนึงถึงการป้องกันอัคคีภัยค่ะ และข้อที่ 3 รณรงค์สร้างจิตสำนึกในการสร้างอาคารและดูแลอาคารให้มีความปลอดภัย ลดการเกิดอุบัติภัยค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันของทุกๆท่านค่ะ มีความเกี่ยวข้องกับการใช้อาคาร ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัย ห้างสรรพสินค้า โรงมหรสพ หรืออาคารขนาดใหญ่อาคารสูงต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นอาคารปลอดภัย ชีวิตปลอดภัย จึงเป็นที่มาของโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัยค่ะ เกณฑ์การให้คะแนนโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัยค่ะ อัดแน่นความเข้มข้นโดยผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการโครงการ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ประกอบไปด้วย 5 หมวดด้วยกันดังนี้ค่ะ หมวดที่ 1 เกี่ยวกับการตรวจสอบอาคาร หมวดที่ 2 เกี่ยวกับสมรรถนะระบบเพื่อความปลอดภัย หมวดที่ 3 เกี่ยวกับตัวอาคาร อุปกรณ์ประกอบอาคาร หมวดที่ 4 เกี่ยวกับการจัดการความปลอดภัย หมวดที่ 5 เกี่ยวกับการดับเพลิง กู้ภัย และอพยพหนีไฟ และนอกจากนี้ก็มีเกณฑ์พิเศษค่ะ ประกวดงานออกแบบและติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เกณฑ์พิเศษ การจัดการที่ดีของผู้ให้บริการด้านทรัพยากรอาคารค่ะ วิธีการตรวจให้คะแนนทั้งหมดแบ่งเป็นภาคเอกสารและภาคสนามค่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับประธานโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัยค่ะ ว่าทำไมอาคารต้องโดดเด่นด้านความปลอดภัยค่ะ
สมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ และสมาคมวิชาชีพวิศวกรรม ส่งตัวแทนเข้าร่วมเป็นกรรมการ ในโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย อาทิ กรมโยธาธิการและผังเมือง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาวิศวกร สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไทย สมาคมวิชาชีพบริหารทรัพยากรอาคาร สมาคมไฟฟ้าแสงสว่างแห่งประเทศไทย สมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย สมาคมวิศวกรที่ปรึกษาเครื่องกลและไฟฟ้าไทย สมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย สมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทย สมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทย สมาคมอุตสาหกรรมไฟฟ้าแห่งประเทศไทย สมาคมเครื่องทำความเย็นไทย มูลนิธินายช่างไทยใจอาสา และสมาคมวิศวกรโครงสร้างไทย ในโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย BSA Building Safety Award ประจำปี 2021 โดยครั้งนี้เป็นการจัดประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย ครั้งที่ 6 โดยมีวัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างสมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐ สมาคมวิชาชีพ อาคารที่สนใจ ทั้งเจ้าของอาคาร ผู้บริหารอาคาร และการมีส่วนร่วมของผู้ใช้อาคาร เพื่อชี้นำและยกระดับความปลอดภัยอาคาร ลดความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัย การสูญเสียในชีวิต และมูลค่าทางเศรษฐกิจ โครงการประกวดอาคารไม่ได้เพียงมุ่งเน้นการประกวดอาคาร ไม่ได้มุ่งเน้นการประกวดโครงการกับอาคารสูง และอาคารขนาดใหญ่พิเศษเท่านั้น แต่เจตจำนงนั้นต้องการมุ่งเน้นการประกวดโครงการอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย ในอาคารขนาดเล็ก ที่มีพื้นที่ไม่ถึง 10,000 ตารางเมตร ที่อาคารเหล่านี้ส่วนใหญ่จะไม่เข้าข่ายการตรวจสอบอาคารตามกฎหมาย เช่น อาคารสำนักงานขนาดใหญ่ โรงงาน โรงเรียน หอพัก อพาร์ตเมนต์ โดยได้จัดระดับรางวัลเพื่อแสดงถึงอาคารนั้นๆได้มุ่งมั่นยกระดับการจัดการด้านความปลอดภัย โดยแบ่งรางวัลออกเป็นถึง 5 ระดับดังนี้ ระดับสูงสุด ระดับไดอะมอนด์ ระดับรองลงมาเป็นระดับแพลทินัม ระดับโกลด์ ระดับซิลเวอร์ และระดับบรอนซ์ การประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย ไม่ได้เน้นว่าอาคารที่เข้าประกวดจะต้องเป็นอาคารสูง หรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษในยุคสมัยใหม่ ที่พร้อมเพียบไปด้วยระบบประกอบอาคารหลากหลายเพื่อความปลอดภัย เป็นหลักสำคัญที่สุด แต่ประกอบไปด้วยการจัดการด้านความปลอดภัย การดูแลบำรุงรักษาระบบประกอบอาคาร การวางมาตรการต่างๆเพื่อความปลอดภัย การจัดทำแผน การฝึกซ้อมเกี่ยวกับการอพยพหนีไฟ ดังนั้น อาคารที่เป็นอาคารเก่า อาคารที่ไม่ใช่อาคารสูง จึงเป็นเป้าหมายที่โครงการประกวด มุ่งเน้นให้เจ้าของอาคาร ผู้บริหารอาคาร ผู้ดูแลอาคาร นำอาคารของตนเข้ามาประกวดในโครงการ ซึ่งผลได้อย่างสูงคือการจัดเตรียมอาคาร การดำเนินการต่างๆ เพิ่มเติม ตามเกณฑ์การประกวด เก็บแต้มภารกิจ ได้คะแนนตามกำหนด ซึ่งอาคารที่ได้รับรางวัล แม้จะเป็นระดับ Gold Silver หรือ Bronze ก็สามารถสร้างความมั่นใจแก่ผู้อยู่อาศัย ผู้ใช้อาคาร ว่าอาคารมีมาตรการการจัดการด้านความปลอดภัยเป็นอย่างดี เพื่อให้การประกวดอาคารมีความโปร่งใส เป็นกลาง เป็นระบบ และมีความน่าเชื่อถือ การพิจารณาผ่านเกณฑ์หรือไม่ โครงการได้วางโครงสร้างบริหารจัดการการประกวดอาคารดังนี้ ประธานเพื่อจัดทำหลักเกณฑ์มารยาทของคณะกรรมการโครงการ ซึ่งกรรมการที่เกี่ยวข้องกับโครงการทุกท่านลงนามรับทราบปฏิบัติ ประธานทำหน้าที่รับผิดชอบตรวจให้คะแนนเกณฑ์ภาคเอกสาร ประธานทำหน้าที่รับผิดชอบตรวจให้เกณฑ์ภาคสนาม ประธานจัดทำเกณฑ์แต่ละหมวด โดยแยกประธานแต่ละท่านทำหน้าที่รับผิดชอบ โดยเกณฑ์แต่ละหมวดนั้นจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม ประธานจัดทำเกณฑ์แต่ละหมวด โดยแยกประธานแต่ละท่านทำหน้าที่รับผิดชอบ โดยเกณฑ์แต่ละหมวดจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม เพื่อชี้นำการยกระดับทุกปี และประธานทำหน้าที่รับผิดชอบการจัดงานพิธีมอบรางวัล พร้อมทั้งได้จัดทำคู่มือเกณฑ์การให้คะแนนโครงการประกวดเป็นซอฟต์ไฟล์ แจกจ่ายให้กับอาคารที่เข้าร่วมประกวดทราบขั้นตอน แนวทางการนำเสนอข้อมูล ทั้งนี้การดำเนินการผ่านมติที่ประชุมจากคณะกรรมการโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย ในปีนี้แม้จะมีสถานการณ์โควิดตลอดต่อเนื่องจากปีที่แล้ว จนถึงขณะนี้แม้จะเกิดข้อจำกัดขึ้นอย่างมากมาย ความยุ่งยาก อุปสรรคต่างๆ กลับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการประกวดอาคาร โดยมีอาคารที่เข้าสนใจประกวดในปีนี้ทั้งสิ้น 35 อาคาร ซึ่งเป็นจำนวนอาคารที่เข้าประกวดสูงสุด นับแต่ได้มีการจัดประกวดอาคารมา แสดงให้เห็นว่าอาคารที่เข้าประกวดเล็งเห็นความสำคัญของความปลอดภัยของอาคารที่ตนบริหารอยู่ ไม่สามารถผ่อนปรนมาตรการความปลอดภัยจากอัคคีภัยได้ อีกทั้งต้องมีการปรับการดำเนินโครงการให้เข้ากับสถานการณ์ โดยเน้นการพิจารณาเกณฑ์ต่างๆ ด้วยระบบประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การนำเสนอเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โดยปีนี้ สมาคมคาดหวังว่า อาคารที่เข้าประกวดโครงการโดดเด่นด้านความปลอดภัย จะได้รับรางวัลกันทุกอาคาร และคาดหวังว่า โครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัย จะแพร่หลายเป็นที่รู้จักแก่ประชาชนเป็นการทั่วไป เพื่อให้ประชาชนตระหนัก และในฐานะผู้ใช้สอยอาคาร ผู้อยู่อาศัย จะร่วมผลักดันเจ้าของอาคาร ผู้บริหารอาคาร ผู้ดูแลอาคาร นิติบุคคลอาคารชุด จะให้ความสนใจ นำอาคารของตนเข้าประกวด อาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัยในปี 2022 ครั้งถัดไปอย่างกว้างขวาง ทั้งนี้เพื่อให้อาคารนั้นๆ มีความปลอดภัยจากอัคคีภัยที่ยกระดับขึ้นเป็นประจำทุกปี และสามารถเป็นที่วางใจได้แก่ผู้ใช้สอยอาคารผู้อยู่อาศัยในอาคารนั้นๆ
สมาคมผู้ตรวจสอบอาคารและทุกหน่วยงานพันธมิตร ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสังคมยกระดับความปลอดภัยอาคาร ส่งตรงความปลอดภัยถึงประชาชนคนใช้อาคาร ผ่านโครงการประกวดอาคารโดดเด่นด้านความปลอดภัยค่ะ